นางเอกดังสะใภ้หมื่นล้านเผยสาเหตุไม่อยากมีลูกแม้รวยมาก จุดยืนชัดเจนไม่อยากมีลูก อีกหนึ่งคู่รักที่แต่งงานใช้ชีวิตคู่มานานกว่า สิบสี่ ปีแล้ว ระหว่างนุ่นวรนุชและต๊อดปิติ เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักของทั้งคู่แบบนานทีครั้ง แต่รักมั่นคงสุดๆ แม้จะไม่ได้มีโมเมนต์หวานให้เห็นบ่อยๆ ทั้งนี้เรื่องทายาท ล่าสุดสาวนุ่นเปิดใจผ่าน บี ที บัส สาเหตุไม่อยากมีลูกบอกว่า สำหรับนุ่นเองนะคะ ไม่ได้รังเกียจการมีลูก แต่รู้สึกว่าไม่ได้พร้อมกับการมีลูก หลายคนบอกทำไมไม่พร้อม ไม่ได้ ไม่พร้อมด้านการเงิน แต่ในสภาพคนสองคน ตัวนุ่นกับต๊อดเอง แฮปปี้ ที่จะอยู่แบบนี้ ได้อยู่กันแบบนี้ ได้ใช้ชีวิตแบบที่ตัวเองเป็น เขายังอยากแข่งรถ แข่งแบด ทำเลย ทำในสิ่งที่เขาอยากทำ เขาไม่เคยห้าม ที่นุ่นเล่นละคร เขาบอกเป็นเรื่องที่ดี เราต้องมีอะไรทำ เราเป็นผู้หญิง